สวัสดีครับ มาดูนะครับเฉลยข้อสอบเก่านายสิบตำรวจกันต่อนะครับ ซึ่งเราก็เริ่มด้วยสายอำนวยการนะครับ ที่สอบไปเมื่อวันที่ สิบห้า มีนา หกสาม นะครับ ก็มาถึงข้อที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ ข้อนี้เขาบอกว่าคน สองร้อย คน ทุกคนจะต้องป้องกันโควิด โดยใช้แมส หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คนนะครับ ใช้เจลล้างมือ เก้าสิบสาม คน อยากทราบว่าคนที่ใช้ทั้งแมสและเจลล้างมือกี่คน อันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเซตครับ โจทย์ปัญหานะครับ โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเซตซึ่งอันเนี้ยออกทุกปีแน่นอนครับ อย่างน้อยๆหนึ่งข้อต้องเจอครับนะ นะเซตแล้วก็เป็นเกี่ยว เป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเซตนะครับนะก็เป็นหนึ่งในสามเรื่องของเซตที่ออกสอบในสิบนะครับ ซึ่งแน่นอนถ้าเป็นโจทย์ปัญหาเนี่ยนะครับ เราอ่านโจทย์ดูว่าเขาให้ข้อมูลมากี่ชนิดนะครับ ซึ่งข้อนี้เขาให้ข้อมูลมาสองชนิดก็คือนะครับ ใช้แมสกับใช้เจลงั้นก็วาดสองวงครับวาดรูป นะใส่กรอบให้มันครับ ซึ่งก็บอกว่าทั้งหมดเนี่ยมันสองร้อยคนเพราะฉะนั้น ในวงนี้มีทั้งหมดสองร้อยครับ ทุกคนจะต้องป้องกันโควิดนะครับ ป้องกันโควิด
โควิด
หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าทั้งสองร้อยคนเนี่ยครับ นะจะต้องมีการใส่แมสหรือเจลล้างมือนั่นเองนะครับคือต้องมีการป้องกันนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ป้องกันเนี่ยคือข้างนอกเนี่ยไม่ป้องกันเนี่ยไม่มีนะครับ ทุกคนต้องป้องกันนะครับ ซึ่งอันนี้เขาบอกว่าใช้แมสหนึ่งร้อยสี่สิบสามนะครับ ใช้เจลเก้าสิบสาม
สิบอ่ะก็ร้อยค่ะเก็บไว้
แล้วเขาถามว่านะครับ
ของเล่น
คนที่ใช้ทั้งแมสและเจลเนี่ยมีกี่คน เขาถามตรงไหนครับ ตรงกลางนี่ครับ
แม่ทำไม่เป็น
นะ ซึ่งนะครับ ถ้าเราจะหาตรงกลางนะครับนะสูตร ง่ายๆเลยครับ ตรงกลางเท่ากับนะมันมาจากสูตรเซตนั่นแหละ แต่อันนี้พี่ย่อให้จำง่ายๆก็คือ ถ้าจะหาตรงกลางก็หาจากวงหนึ่งครับ บวกวงสองครับ แล้วก็ลบสามช่องครับ นะวงหนึ่งหมายความว่าอะไรครับ ก็คือวงเนี้ย ทั้งวง วงสองก็คืออะไรครับ คือวงนี้ทั้งวง ก็มันมีสองวงอ่ะ ถูกไหมมันมีสองวง เพราะฉะนั้นก็ เอาข้อมูลของวงหนึ่งเนี่ยมาบวกกับวงสอง แล้วก็ลบด้วยสามช่อง สามช่องหมายความว่าช่องนี้ ช่องนี้ ช่องนี้รวมกัน ซึ่งสามช่องเนี้ยรวมกันเนี่ยเท่าไหร่ครับ ก็ข้างนอกเป็นศูนย์ แสดงว่าอยู่ในสามช่องเนี้ยสองร้อยครับ นะ อยู่ในสาม สามช่องนี้สองร้อย แต่ว่าแต่ละช่องเท่าไหร่นี่เราไม่รู้ แต่ว่ารู้ว่าสามช่องรวมกันสองร้อยงั้นก็คิดเลขธรรมดาครับตรงนี้ หก สามทดหนึ่งไว้เป็นสอง นะสอง สาม หกลบสองร้อยก็เท่ากับสามสิบหกเพราะฉะนั้นตรงกลางตรงนี้ก็คือสามสิบหกครับ ตอบได้เลยคือข้อสองนะครับข้อนี้ก็ไม่ได้ยากนะครับนะ วาดรูปแล้วก็แทนในสูตรหาตรงนี้จบเลยครับ อ่านี่คือสูตรการหาช่องตรงกลาง นะมันมาจากสูตรเซตนั่นเองนะครับแต่ว่าเนี่ยเราแปลงให้มันจำง่ายๆนะครับนะพี่แปลงให้จำง่ายๆเฉยๆ โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาสัก สามข้อนะครับสามข้อ ต่อไปสิบสองครับ มีคนติดเชื้อโควิดหกสิบรายนะครับรักษาหายแล้วสามสิบห้าราย คนที่ยังรักษาต่อคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของคนที่ติดเชื้อนะครับ อันนี้เขาถามเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละนั่นเองนะครับ นะถ้าเขาถามเปอร์เซ็นต์ร้อยละเนี่ยนะครับใช้สูตรนี้เลยครับ หน้าหารหลังแล้วก็คูณด้วยร้อยครับ นะ หน้าคืออะไรครับหน้าคือข้อมูลตัวหน้าครับ นะ หลังก็คืออะไรครับข้อมูลตัวหลังครับ นะ หลังหรือหน้าคิดจากอะไรครับคิดจากคำว่าเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละนี่แหละนะครับ นะ ไอ้เนี้ยรักษาต่อคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของคนติดเชื้อหรือรักษาต่อคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของคนติดเชื้อเพราะอะไรที่อยู่หน้าก็คือหน้าอะไรที่อยู่หลังก็คือหลังครับเพราะ อันเนี้ยคนที่รักษาต่ออยู่หน้าคนที่ติดเชื้ออยู่หลังเพราะ คนที่รักษาต่อกี่คนครับ ถ้าเนี่ยรักษาหายเนี่ยทั้งหมดมันหกสิบถูกไหม รักษาหายสามสิบห้าแสดงว่ารักษาต่อกี่คนครับ ก็เอาหกสิบ ลบกับสามสิบห้าก็จะเหลือยี่สิบห้าครับ นะ คนที่ติดเชื้อทั้งหมดก็หกสิบ นะงั้นก็เอายี่สิบห้าครับ หารด้วยหกสิบ คูณด้วยร้อยครับ ก็จะได้สองร้อยห้าสิบ ส่วนหกอันนี้ลองหารได้เลยครับหกอะไรยี่สิบห้า หก สี่ ยี่สิบสี่ นะครับเหลือสิบ หก หนึ่งก็สี่สิบเอ็ดแค่นี้จบเลยนะครับไม่ต้องหาต่อแล้วก็ตอบข้อหนึ่งได้เลยครับนะ สี่สิบเอ็ดจุดหก ครับ โอเคนะครับข้อนี้ก็ ไม่ได้ยากมากนะครับนะ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับร้อยละนะครับข้อนี้ อยู่ในหัวข้อเปอร์เซ็นต์ร้อยละนี่แหละครับ ออกทุกปีครับเรื่องนี้แน่นอนก็ ค่อนข้างออกหลายข้อด้วยนะครับ เกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์ร้อยละ ต่อไปนะครับข้อสิบสามต่อเลยครับ เจลล้างมือมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะครับแปดสิบมิลลิลิตรนะกับน้ำเปล่ายี่สิบมิลลิลิตรเจลล้างมือหนึ่งขวดมีขนาดหนึ่งลิตรนะครับ ถ้าต้องการเจลล้างมือห้าขวดต้องใช้แอลกอฮอล์ปริมาณเท่าไหร่อันนี้ก็เรื่องเกี่ยวกับผสมสารนะครับหรือจะเป็นโจทย์ปัญหาทั่วไปก็ได้นะครับนะ ผสมสารซึ่งก็อยู่ในหัวข้อโจทย์ปัญหาทั่วไปนั่นแหละนะครับ แต่พูดเกี่ยวกับการผสมสารนะครับ คราวนี้เรามาดูครับ ในการทำเจลล้างมือนะครับ มันต้องผสมด้วย L ถูกปะแอลกอฮอล์ บวกกับน้ำครับ นะครับอันนี้คือในการทำเจลล้างมือนะครับแอลกอฮอล์มาผสมกับน้ำซึ่งก็บอกว่าในการผสมเนี่ยจะใช้แอลกอฮอล์เนี่ยแปดสิบ มิลลิลิตรนะครับ นะครับแล้วก็น้ำอีกยี่สิบมิลลิลิตรครับ นะอันนี้คือส่วนผสมก็จะรวมเป็นเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยเพราะ ในการทำเจลล้างมือเนี่ยหนึ่งร้อยมิลลิลิตรเนี่ยครับก็ต้องเอาแอลกอฮอล์แปดสิบกับน้ำยี่สิบครับ คราวนี้เขามาบอกว่า เจลหนึ่งขวดเนี่ยมีประมาณหนึ่งลิตรหนึ่งลิตรเนี่ยก็คือเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะครับหนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตรเพราะฉะนั้น ถ้าหนึ่งขวดเนี่ยทำเจลหนึ่งขวด ก็แน่นอนจะต้องใช้ หนึ่งพัน มิลลิลิตร เพราะฉะนั้น ถ้า หนึ่งพัน มิลลิลิตรเนี่ยก็ต้องเกิดจากแอลกอฮอล์เท่าไหร่ครับ L เนี่ยแปดร้อยนะครับ รวมกับน้ำเนี่ย สองร้อย อ่า นะครับอันนี้คือในการทำเจลหนึ่งขวดก็ต้องใช้แอลกอฮอล์แปดสิบมิลลิลิตรน้ำสองร้อยมิลลิลิตรคราวนี้เขาถามกี่ขวดครับข้อนี้ห้าขวดครับ แน่นอนถ้าห้าขวดมันก็คือ ห้าพัน มิลลิลิตรถูกไหม ง่ายๆเลยถ้าหนึ่งขวดแปดร้อยห้าขวดน้องก็ใช้ห้าเนี่ยคูณครับ ใช้ห้าคูณเลยครับ นะ ห้า แปด สี่สิบครับ ก็เป็น สี่พัน มิลลิลิตรครับ นะ ส่วนน้ำก็เอาห้าคูณห้า สอง สิบก็อันนี้เป็น หนึ่งพัน นะครับ แต่ก็ถามอะไรครับข้อนี้ เขาถามต้องใช้แอลกอฮอล์เท่าไหร่ก็ตอบสี่ครับ สี่พัน มิลลิลิตร ถ้าถามว่าต้องใช้น้ำเท่าไหร่ก็ตอบพันนะครับ ข้อนี้ก็ ถือว่าไม่ได้ยากมากนะนะก็พอทำได้นะครับแต่ว่าเราต้องตีโจทย์ให้ออกนะครับนะก็ คลิปนี้เอาไว้สามข้อเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เหมือนเดิมอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามเพจไว้ได้เลยครับถ้าเป็น YouTube ก็กด Subscribe ได้เลยนะครับเราจะมีข้อสอบเก่าๆเนี่ยนะครับมาเฉลยให้ดูเรื่อยๆนะครับนะวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับแล้วว่าแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ